ในชีวิตของนักศึกษามหาวิทยาลัย ความตื่นเต้นของชีวิตอิสระมักมาพร้อมกับความประหยัด และนั่นคือเหตุผลที่พาผมมาเช่าห้องใน หอพักเทวะ หอพักชายเก่าแก่ที่ดูเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยเรื่องเล่า โดยเฉพาะเรื่องของห้อง 404 หอมุมสุดของชั้น 4 ที่ถูกปิดตายมานานหลายปี ผมได้ห้อง 403 ซึ่งอยู่ติดกับห้องต้องห้ามนั้นพอดี หอพักเทวะเก่ามากครับ กลิ่นอับชื้น ผสมกลิ่นฝุ่นเก่าๆ คละคลุ้งไปทั่วทางเดิน ผนังปูนมีรอยร้าวและรอยด่างดำอยู่ทั่วไป และที่น่าแปลกใจคือ แม้จะเป็นหอพักที่เต็มไปด้วยนักศึกษาชาย แต่ทุกครั้งที่เดินขึ้นมาถึงชั้น 4 ความเงียบจะเข้าปกคลุมทันที ราวกับเป็นโซนสุญญากาศ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงพูดคุย หรือเสียงจอแจใด ๆ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทันทีที่ก้าวเท้าขึ้นมาถึงชั้นนี้ ส่วนที่ 1 ความผิดปกติแรกและการสังเกต คืนแรกผมพยายามจัดของอยู่คนเดียว ผนังห้อง 404 ที่อยู่ติดกันนั้นเย็นกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด ต่างจากผนังด้านอื่นๆ ของห้องอย่างสิ้นเชิง แม้ผมจะเปิดพัดลมแรงแค่ไหน ความเย็นจากผนังด้านนั้นก็ยังคงแผ่ออกมาอย่างต่อเนื่อง ผมเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจ แต่ก็พยายามไม่คิดมาก เพราะเหนื่อยจากการขนของ จนกระทั่งผมได้ยินเสียง มันคือเสียงลากเก้าอี้ เบาๆ มาจากห้องข้างๆ เป็นระยะ ทั้งที่ผมมั่นใจว่าห้องนั้นไม่มีใครอยู่แน่นอน เสียงนั้นคล้ายกับมีใครบางคนกำลังขยับเก้าอี้ไม้เก่าๆ ไปตามพื้นคอนกรีตที่ว่างเปล่าอย่างช้าๆ จังหวะของเสียงนั้นไม่สม่ำเสมอ บางครั้งดัง ครืดยาวๆ บางครั้งดัง กึด สั้นๆ เหมือนมีคนหยุดแล้วคิดจะทำอะไรต่อ ผมเริ่มจับจ้องไปที่ผนังนั้นด้วยความหวาดระแวง และเสียงนั้นก็เงียบหายไปเมื่อผมตั้งใจฟัง แต่จะกลับมาอีกครั้งเมื่อผมหันหลังให้ ในสัปดาห์ต่อมา ความผิดปกติไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในห้องผมเท่านั้น ผมเริ่มสังเกตเห็นว่าประตูห้อง 404 นั้น แม้จะปิดสนิท แต่กลับมีรอยบุบลึกที่บริเวณลูกบิด เหมือนมีอะไรบางอย่าง